ชีวิตที่ดูเหมือนคนไม่มีงานทำเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย เรานี่ทำอาชีพอะไรอยู่แล้วเราเนี่ย มีงานทำหรือเปล่าทุกคน นั่นดิมีงานทำปะวะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUNYOK วันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วค่ะ หลังจากหายไปสองอาทิตย์นะคะ ชีวิตที่ดูเหมือนคนไม่มีงานทำเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ย เรานี่ทำอาชีพอะไรอยู่แล้วเราเนี่ย มีงานทำหรือเปล่าทุกคน นั่นดิมีงานทำปะวะ <laughs> วันนี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดร้านกันค่ะทุกคน ร้านอะไรหรอ เออ มีร้านเยอะมาก ตอนนี้เปิดประมาณหกร้าน ขายจริงประมาณ ไม่มีสักร้านเลยค่ะที่ขายจริงนะในตอนนี้นะ เออวันนี้นะคะเราจะมา unbox พัสดุกันนะคะทุกคนช่างนี่นะคะ วันนี้นะคะดิฉันได้ไป ซื้ออุปกรณ์ทำเล็บมาค่ะ ก็หวังใจว่าดิฉันเนี่ยจะเป็นนักทำเล็บอีกงานหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะทุกคนเราพยายามแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะลองทำอะไรที่ลองโชว์ความสามารถดูนะว่าเราแบบเออเราก็ว่าเราก็พอได้นะอะไรที่เป็นงานศิลปะแต่งเค้กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเล็บ อันนี้เคยทำเมื่อวันปีที่แล้วนะคะ เคยทำแต่ว่าตอนนั้นน่ะนึกไงไม่รู้ติดมากช่วงนั้นคืองานก็เยอะอยู่ เราก็เลยไม่มีเวลาทำก็เลยขายอุปกรณ์ไปกลับมาครั้งนี้ค่ะ เราว่าจะทำแบบจริงจังเลยนะคะไม่ว่าจะมีงานหรือไม่มีงาน เราก็จะเป็นแม่ค้าขายเล็บแล้วค่ะทุกคนฝากอุดหนุนด้วยนะคะ เรามา unbox กันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนแฟนๆช่อง HYUNYOK ทุกคนนะคะ เราจะมา unbox กันค่ะ สภาพกล้องก็จะ delay อย่างนี้นะคะ ในเมื่อเราแก้ปัญหาอะไรมันไม่ได้เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพราะว่าต่อให้เราบ่นวีโว่ไปขนาดไหนเราก็ไม่สามารถที่จะมีตังค์ขึ้นมาได้ถ้าเราไม่ทำงานค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ไปสั่งอุปกรณ์ทำเล็บมาค่ะ ทุกคนก็คือนี่นะคะ เราก็จะมาแกะกันกรรไกรก็เล็กๆทุกคนดู คือมันแบบโอ๊ยชีวิตฉัน ไม่มีอะไรแบบ perfect สักอย่าง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงมันก็ไม่ perfect ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อ่ะ เรามา unbox กันดูนะคะว่า เราสั่งแล้วจะได้อะไรมาบ้างนะคะอู้หูบอกเลยว่าดิฉันนะคะมีแผนการทำคลิปอะไรเยอะแยะเลยค่ะ อยากจะเป็นบล็อกเกอร์เหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะ แบบพูด happy ending ทำอาหารทำกับข้าวทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือดิฉันไม่สามารถทำจุดนั้นได้เพราะว่าหงุดหงิดกับกล้องที่ delay ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันไม่ไม่แล้วค่ะไม่ ไม่สนใจแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นซับไว้ให้แล้วกันนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดปากมันไม่ตรงทุกคนก็อ่านซับเอานะคะ นี่เราซื้อมานะคะชุดทำเล็บค่ะทุกคน ดิฉันจะเป็นแม่ค้าร้านทำเล็บแล้วค่ะ เรามีชื่อร้านแล้วนะคะ เป็น ไอ จี เล็บเฟรนค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง ชานชานอุปกรณ์ทำเล็บนะคะ อย่างที่บอกนะคะปีที่แล้วเราเคยลองทำเล็บมาแล้วนะทุกคนแต่ตอนนั้นงานงานก็พอมีนะคะ ถือว่าแบบเออเราก็ยุ่งพอสมควรนะคะเราก็เลยหายอุปกรณ์ทิ้งไปวันนี้เราจะกลับมาทำเล็บกันอีกรอบค่ะใครอยากให้ทำลายอะไรหรือสอนทำลายอะไร สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยศึกษาเรียนรู้ไว้แบบพอสมควรแล้วสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วค่ะหรืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เรียนรู้เนาะเพราะว่าเราจะฝึกเล่นเล็บปลอมไปก่อนค่ะทุกคนมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้าง นี่ค่ะในกล่องนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ทำเล็บมีเครื่องอบนะคะ นี่เขามีของแถมให้ด้วย ของแถมน่ารักมาก ก็จะมีพวกอืมตะไบนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าได้ของครบไหม ขั้นตอนการถอดเล็บก็มีค่ะ แล้วก็มีอันนี้น้ำยาล้างเล็บที่เราซื้อมานะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีทาเล็บค่ะ อันนี้ได้สิบสี่ขวด และอันนี้คือเอ่ออะไรไม่รู้ <laughs> อ้าวเขาก็จะมี นี่กาวดินน้ำมันเราซื้อมาติดไอ้นั่นด้วย ติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้ที่เพ้นเล็บปลอมอ่ะ แท่นเล็บอะค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราซื้อมา มันแบบเราไม่รู้ว่าใช้ไง แล้วก็เครื่องอบค่ะทุกคน ใครจะฝึกทำเล็บปลอมไปพร้อมกับเราขอให้ยกมือขึ้น ไฮยกมือกันเต็มเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะทุกคน ถ้าใครแบบไม่อยากจะเพ้นเอง ก็สามารถสั่งได้ที่ ไอ จี นะคะ เล็บ เล็บเฟเลนค่ะทุกคนดิฉันช็อกนะคะ stun ไปนิดหนึ่งด้วยความที่ร้านนี้ใหม่มากค่ะ แค่ค่ะทุกคน เรามาแกะของกันดีกว่า จ้าจานทุกคนและนี่คืออีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เราซื้อไว้อันนี้ตั้งแต่ทำเล็บรอบแรกนะ ก็คือยังเก็บไว้อยู่ แล้วก็มีอันนี้ที่เราไปซื้อมาจากร้านเล็บนะคะ นี่เป็นแท่นวางเล็บปลอมนะคะ แล้วก็ที่ทาเล็บมือ แล้วก็เล็บสำหรับเพ้นล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้าง มีงบจำกัดในการลงทุนครั้งนี้มีความเสี่ยงนะคะ ดังนั้นเราจะวัดทุกอย่างด้วยความสามารถของเราเองค่ะทุกคน ถ้ารอบนี้พังก็คือเราไม่รอดแล้วนะคะทุกคน บอกไปเลยนะคะว่าตรงนี้คือว่ายังหยกแบบกินแกลบแล้วค่ะตอนนี้นะคะ นี่เป็นเงินลงทุนก้อนสุดท้ายนะคะ ในอนาคตนะคะดิฉันมีแผนว่าดิฉันนะคะ จะขายเป็นเอ่ออุบไว้ก่อนค่ะ เป็นแอลกอฮอล์นะคะ เป็นแอลกอฮอล์ที่แบบเพ้นขวดเองได้ สามารถสั่งได้ ตอนนี้กำลังวางแผนงานอยู่ค่ะทุกคน ทุกคนอดใจรอนิดนึงนะคะ แต่ว่าสินค้าคือน่ารักแน่นอนค่ะเพื่อนๆเอาละทุกคนเราก็จะแก้ไปให้มันตรงได้ประมาณนึงนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเนาะเพราะว่าเราแก้หมดคงไม่ไหวนะคะ เราจะมาแกะเครื่องกันก่อนนะคะ จะแก้ก็คือกล้องมัน delay นะคะ เป็นผู้สาวกล้อง delay ไปเลยดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าดิฉันรออีกนะคะ มีหวังว่าดิฉันคงไม่ได้ทำอะไรค่ะทุกคนรทบก็เป็นอย่างนี้นะคะรทบส ต่อนะคะ ดิฉันก็ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยนะคะทุกคน เราเนี่ยผ่านอาชีพหลายอาชีพมามากค่ะทุกคน พอมาเจอช่วงโควิดนี่แหละกำลังจะลุ่งๆเลย เป็นอินฟูกำลังจะลุ่งๆเลยค่ะทุกคน ลุ่งลิ่งเลยค่ะ เออ ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ขนส่งก็ส่งไม่ได้แม่มันก็กระทบไปหมดนะนะทุกคนนะ เออ เราก็เลยต้องหาอะไรทำ นี่นะ เครื่องอบนะคะ ว้าว อุ๊ย อันนี้เราซื้อมาเป็นสามสิบหกวัตต์นะคะ น่าจะเป็นอันเล็กๆนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาแกะออกเลย แล้วก็มีสีทาเล็บค่ะ จริงๆในนี้เขาจะมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เออ แล้วอันนี้ก็เป็น อ๋อ อันนี้น้ำยาล้างเล็บ และอีกอันนี้น่าจะเป็น top top coat กับ base นะคะ เดี๋ยวเราแกะให้เสร็จแล้วเรามาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง และนี่คือของทั้งหมดที่เราสั่งมาค่ะ จะมีเครื่องอบนะ อันนี้ base กับ top แล้วก็มีสีค่ะ สิบสี่ สีน้ำยาล้าง อันนี้ซื้อมาจากร้านเล็บนะ แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่แถมมาให้ค่ะ และอันนี้ล่าสุดเลยมาส่งใหม่ ตัวนี้จะเป็นโพลีเจลค่ะ นี่นะ จะเป็นโพลีเจลสีใสแล้วก็สีชมพูนะคะ แล้วก็จะมี ฟอร์มเล็บค่ะ นี่ ตอนนี้เวลาผ่านไปจนถึงประมาณ กี่โมงแล้ววะ เดี๋ยวนะทุกคน เอาเฮ้ย ทัดไม่ติด ตอนนี้เวลาผ่านไปจนถึงประมาณหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าค่ะ ดิฉันได้ทำการต่อโพลีเจล เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู ทุกคน หลังจากได้ต่อโพลีเจลไปแล้ว รู้สึกว่า ไม่อยากเป็นช่างทำเล็บแล้ว เนาะ แล้วมันก็ไม่สำเร็จค่ะ ดิฉันก็ต้องมานั่งล้างเล็บทุกคน ฉันจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ดิฉันก็จะสู้ต่อไปค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังลองอบ เล็บเจลอยู่ ดูเหมือนเครื่องใหญ่มันจะอบไม่ค่อยดีเลยอะทุกคน ถ้าในสภาวะปกติอะตาแค่นี้มันก็ดูเหมือนแบบเออเราถือว่าเราซื้อมาทำอะไรเองอะไรอย่างงี้ได้อยู่ แต่ตอนเนี้ยมันเป็นก้อนสุดท้ายของฉันแล้วทุกคน โอ้ my god ชีวิต ลองดูสิ นี่นะ โอ้ นี่คืออะไร พัง พังไม่เป็นท่า พังไม่เป็นท่า พังมาก พังแต่โทรศัพท์ละ อะไรวะเนี่ยทุกคน แล้วทำไมตอนนั้นดิฉันก็เพ้นได้นะ แต่พอจะเอาจริงๆ อืม แอบยากนะนี่ไม่แอบหรอก มันก็ยากทุกอย่างนั่นแหละ โอ้โห นี่เล็บเจล นี่คือเล็บเจลเหรอนี่ โอ้จะบ้าตายทุกคนดูเป็นไง สีม่วงนะคะ เนี่ย เหนื่อยแล้วง่วงนอน จะไม่ทำก็ไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน คือมันซื้อมาแล้วไง เดี๋ยวจะโดนพี่นัดด่า จะทำยังไงดีทุกคน ฉันไม่อยากจะส่งต่ออุปกรณ์อีกแล้ว ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยมาก ไม่อยากทำแล้วอ่ะ ซื้อมาแล้วไม่อยากทำแล้วทำไงดี <laughs> มาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อคืนนะคะได้ตัดพ้อไปว่าฉันไม่อยากทำแล้วดิฉันนะคะก็ได้ฝืนใจตัวเองกินข้าวเสร็จแล้วดิฉันก็ลุยต่อค่ะแล้วมาดูกันว่าผลงานที่ดิฉันทำไปเมื่อคืนเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะคะ และนี่คือสิ่งที่ดิฉันทำไปเมื่อคืนค่ะก็คือเราจะทาชาร์ตเล็บนะคะเวลาที่เราได้สีทาเล็บมาใช่ไหมเราก็จะทาชาร์ตเล็บเพื่อที่จะดูว่าสีไหนเบอร์อะไรนะคะเราก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะแล้วก็เล็บปลอมที่ดิฉันทำไปเมื่อคืนนะคะก็จะมีชุดนี้ค่ะเป็นสีแดงเลื่อมๆแล้วก็สลับกับสีขาวและอันนี้ก็เป็นสีแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กและดิฉันก็เพ้นเล็บตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตเลย เปิดแฟลชออก อืม นี่ค่ะเป็นเล็บที่ดิฉันทาเล็บให้ตัวเองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะคะเพราะว่าเราเนี่ยอยากไปทำเล็บเจลแต่ไปที่ร้านทีไรเนี่ยอู้คิวเต็มตลอดค่ะลูกค้าแน่นสาบไม่เคยได้ทำเลยเคยได้ทำเล็บเจลที่ร้านแค่ครั้งเดียวเองมั้งก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากทำเล็บแล้วก็ซื้อเล็บปลอมมาติดมันก็ยาวเกินไปเราไม่ได้เป็นคนแบบชอบเล็บยาวอะไรเงี้ยถึงมันจะสวยแต่บางทีนะแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์แหละนี่และนี่คือผลงานของเราค่ะทุกคนและเนี้ยเป็นงาน ที่แต่ก่อนเราทำนะคะเมื่อประมาณปีที่แล้วค่ะก็ถือว่าเราก็พอจะเพ้นได้นะคะทุกคน คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้แหละแต่เราก็อยากจะบอกว่าเอองานตรงนี้เราก็จะเอามาเป็นงานเสริมให้ตัวเองนะคะไม่ใช่งานหลักอะไรหรอกก็คือ เป็นแบบนี้นะคะก็ถือว่าได้ทำเล็บให้ตัวเองไปด้วยคือเป็นอย่างนี้มั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กเนี่ยเวลาที่เราอยากจะได้อยากจะทำอะไรใช่ไหมคะส่วนใหญ่เราก็จะชอบไปสมัครตัวแทนจำหน่ายไว้เพื่อที่จะขายด้วยถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ถือว่าเราได้ราคาของในราคาตัวแทนด้วยคือดิฉันคิดอย่างนี้จริงๆนะก็คือเป็นคนที่ <coughs> เรียกว่าอะไรบ้านไม่ค่อยมีตังค่ะก็เลยต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาโดยตลอดเนาะก็ถึงวันนึงก็เป็นอย่างนี้ค่ะก็หลายสิ่งหลายอย่างนะคะก็ทำได้ทุกอย่างบนโลกนี้เลยค่ะทุกคนจะว่าก็ว่าเถอะนะจริงๆพออยากจะทำอะไรแล้วถ้าเราคิดจะทำจริงๆอ่ะสุดท้ายเราจะทำมันได้เว้ยถึงแม้ตอนแรกอ่ะตอนแรกที่เราซื้อมาเราจะรู้สึกไม่อยากทำเป็นเพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราเหนื่อยและตอนนี้ก็คือเราก็จะทำเสริมไปนะคะเพราะว่าตัวเองยังไงก็ต้องทำเล็บอยู่แล้วนะคะทุกคนใครอยากให้เราทำเล็บลายอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยหรือถ้าใคร สนใจที่อยากจะซื้อผลงานของเรานะคะ สามารถดูได้ที่ ไอ จี Reference นะคะ ทุกคนเร็วๆนี้จะมีแอลกอฮอล์ออกมาขายด้วยนะคะ รับรองว่าน่ารักถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะ จากนี้ไปนะคะ ดิฉันก็จะมาอัพคลิป YouTube ในเกือบทุกๆวันก็คือจะมาอัพบ่อยๆ ก็คือจะทำ YouTube เป็นกิจจลักษณะแล้วค่ะ ก็คือจะไม่รอให้โทรศัพท์หายดีเลยอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ารอถึงตอนนั้น ตอนนี้ก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่รอดนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย